สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องกิจกรรมสะสมเศษปีกออนไลน์นะครับ อย่างที่ทราบวันนี้ว่าจะมี ออนไลน์จะมีการได้ EXP ได้ปังกับได้คุกกี้นะครับ แล้วยังมีกิจกรรมนี้อยู่ ที่สามารถเก็บเศษปีกนะครับ 25 ชิ้นเนี่ย 25 ชิ้น ชื่อเศษปีกนี้นะครับ Wing Pass นะครับ Wing Event Pass ชั่วโมงที่ 9 ชั่วโมงที่ 10 นะครับ คือถ้าเราสะสมได้ 25 ชิ้นเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะได้ปีกนี้นะครับ status เดี๋ยวผมจะ ลงที่ใต้คลิปนี้ครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะบอกเทคนิคการออนไลน์นะ ห้าม on ข้ามวันนะครับ อย่างแรก คือว่าสมมุติว่า 5 ทุ่ม 59อย่างเงี้ย แล้วอีกวันหนึ่งจะเป็น 00.00 เนี่ย เราก็ต้องออกเข้าใหม่ แล้วมา on ของอีกวันหนึ่ง ห้าม on ข้ามวันนะครับ ก่อนจะข้ามวันนะครับ เราต้องออกตามจำนวนที่เรา on นะครับ 1 นี่จะมีตามตารางบอกนะครับ ตามตารางบอกเรามาเมื่อกี้กี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6 6 ครั้ง แล้วก็ต้องออก 6 ครั้งนะครับ ถ้าเรา on 10 ชั่วโมงเราก็ต้องออก 6 ครั้ง on 9 ชั่วโมงแล้วก็ออก 5 ครั้งนะครับนี่ลดไปเรื่อยๆอย่างนี้ หมั่นเข้าออกสม่ำเสมอนะครับ แล้วสามารถไปเช็คเวลาได้ที่ในหน้าแก๊งขับนะครับ หน้าเว็บเลย กดเข้าไปที่แก๊งขับ นี่จะเป็นหน้านี้ เวลาจะบอกตรงนี้นะครับว่าเราเริ่มออนไลน์เมื่อไหร่ ในต้องช่องตู้จดหมายเนี่ยจะมีการ์ด EXP บวก25 มา 1 ใบให้เราเปิดเข้าไปดูนะครับ พอเข้าไปดูนะครับ จะมีบอกว่า เราเริ่มออนไลน์ได้แล้ว แล้วเราเข้ามาดูในหน้าแก๊งขับแบบเมื่อกี้เมื่อไหร่แบบเมื่อกี้นะครับ ว่ามันเวลามันนับเริ่มนับจริงหรือเปล่า ถ้ามันเริ่มนับแล้วเนี่ย เราก็สามารถ on ได้ตลอดเวลาเลย เข้าเข้าเข้าออกเข้าออกก็ได้เนี่ย มันก็สามารถ on ได้แล้ว หากมีอะไรสงสัยนะครับ หรือว่าไอเทมไม่เข้าเนี่ย แจ้งมาที่หน้าบอร์ดหรือ inbox page นะครับ ถ้าเป็น inbox page นี่จะตอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับ